มื้อนี้สิมาเบิ่งพ่อกับแม่หลกผักไปขาย ผักหอม
พันแจกคนละหิ้ว พันแจก
ใส่ตะกร้า กะต่า
มันคือตะบาย ไว้อยู่เลยก็ได้ โอ้ย เจอไป
แม่กำลังซักอยู่ ผักเหลือง
เบิ่งแน่พี่น้อง มัดผักหอม มัดผักกะโตเดียวนี่
<laughs>
โพดแล้ว
ใส่ยางมัดใหญ่ๆ นี่ใหญ่ๆ
น้ำกะโตนี่ น้ำกะโตนี่
เท่าขา เท่าโตเด็กน้อยทารก เท่าลำโต หัวขาบ่นับ เท่าลำโตเลย มีผักโขมนำ ผักโขม <laughs> สิล้ม นี่เสียมนี่ อุปกรณ์
อุปกรณ์การเกษตร คนเป็นเกษตรขาดบ่ได้ คือเสียม
เสียม แม่นเสียม ทุกที่ต้องมีเสียม หลกผัก ปลูกผัก ย้ายผัก มีเสียม
งานผักมีเสียมบ่
ซักผัก ขุดดินต้องมีเสียม เสียมคือทุกอย่าง แต่เสียมบ่สามารถรดน้ำต้นไม้ได้เลย ผักงามอยู่ใดถ้ามันบ่มีใบเหลือง แล้วก็มีหญ้ามาปน แล้วก็มีต้นยางแห้งก็จัก มีบักม่วงส้มๆ กินเข้าไปนี่ส้มนิดนึง
มองบ่มีหญ้านะ หญ้าได้บัด บ่มีหญ้านะ บายปานนี้
มีงูนำ ต้นบักม่วงนี่มีงูนำ แต่งูมันหลีอยู่
พอเห็นนั่น พอย่างไปพอเกิดเป็นเหยียบ
เห็นนะ
งูทางบักพร้าวเด้ หูนะ หูนั่น หม่องทางย่างพอดี โอ้ย เพิ่นดึงๆ ไปเห็นแต่หาง พอดึงๆ หางเด้ ดึงๆ ก็หัวโผล่มาปลายไว้เด้
พอสิดึงเห็น
มันไปกลับตัวทางใน มันโผล่ออกมาบัดนี้
เฮ้ย คิดซื่อๆ ก็ยาก
มันเห็นหางลุกไปเนาะ บัดนี้ไอ้ดึง ดึง ดึง หางมันทะลุไปเด้ หัวมันโผล่เบิ่งว่ามันยังดึงกูนะดีว่า <laughs> ปลายไว้เด้อว่า มือนี่จับหางมันอยู่มือนี่ ดึงหางมัน
มันบ่กัดบ่
บ่ บ่ป้าก่อน
เหืองูนี่มันบ่กัดบ่
กัดเบิดแล้วงู ถ้ามันจักหาย
อ้าว มันบ่อยากหายเอ้ย ไส้เดือน เบิดไส้เดือนนะ
หางกัดเบิดแล้วงู
ซัก ซัก ซัก
งูทางมะพร้าว
ลก ลก ลก
งูทางมะพร้าว นี่ ภาษาไทย งูทางมะพร้าว
แต่ภาษาอีสานเด้
งูสามสา
งูสามขา อู้
สามสา สามสา
สามขา
งูสามสา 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 นี่เลยว่าสามสา สามสี่ก็ว่าสามสี่ก็ว่าเนาะ งูสามสา
สามสาม
สามสา
หนูฮู้อยู่ สามสา หนูแค่นั้นซื่อๆ หนูแค่ได้ยินแบบนั้นซื่อๆ
หนุกแต่นั้น
เออ งูสามสี่ก็ว่าไผเด้ ค่ำๆ มันจังหด มันจะ
เห็นนก นก นก
มันซื่นดีกว่า
นก
หดตอนมันเหี่ยวมันหมาดเด้ เชื่อบ่ ปลามันซื่นจังกันหด มันบ่มา
ซัก ซัก
ถ้ามามันซื่นดอก มืดมา
อีผักอยู่ในนี่ ใส่ยางแดงมัด เดี๋ยวมีหมากม่วงนำ
รถผักบัวผักหอมอยู่หลุม บ้านปุ๋ยครับ บัวไป
ตัดลก
ขยะ
พ่อ
เสือ
พ่อ อันนั้นผักหยังบ่ ผักกาด มันคือผักกาด ผักกาดก็เน่าๆ <laughs> สวนอยู่เทิงพู้น มี
ยูทูบเบอร์
หมากแตง
นี่ก็เกิดหยัง
หมากโมน้อย บ่ตรงปก รีวิวไว้ละจากสวนเฮา มาเบิ่งคนเฮ็ดผักกันก่อน
เบอร์ หน้าตาเบอร์
เอาตังค์ก่อน ปูหมากพร้าว ฮู้จักบ่ ปูหมากพร้าว
ปวดแอว
เบิ่งคนปวดแอว
นวดแอว ปวดแอว แห้งนั่น หาหมากม่วงดูด แห้ง หาม่วงมานี่ มานี่ได้หาม่วง เบิดนอนบ่เที่ยว สิย้ายมาพี้แล้วเฮา บ่ย้ายพี้ก็ไปหัวผู้มุมพุ้นแหละ หม่องมันห่มหมดแล้ว กระโดดพ้นโดดพี้
กัดเล็บก่อน
เขาบอกไปตัดเล็บ
เหือ หนูกัดนางตัวเองนี่แหละ
มีแต่เล็บมีบ่ใส่
หนูตัดแต่เล็บนิ้วโป้ง เล็บอื่นบ่จำเป็น
ตัดเบนเบิดแล้วมันยาว
ขาวกำลังดีเนาะ
นี่เลย ไปหาเด้
เอิ้นเฮามีต้นกล้วยนำ เห็นบ่นี่ ต้นกล้วยยังบ่สุกเลยกล้วยนั่น ยังดิบๆ อยู่ เอามาตำแฮ่งแซ่บ
กินบ่ตำกล้วยมื้ออื่น
กิน
แม่สิไปซื้อให้กิน
ยังสิตำบักหุ่ง ยังตำกล้วยบ่อีกบ่นี่
มื้ออื่นนะ ตอนกลางเว็นมื้ออื่นนะ
บ่ แซ่บได้ตำกล้วยแซ่บๆ นะ
บ่เคยกินบ่
เคย ฝาด ตำหมากมี่ แซ่บคือกัน หมาขึ้นเทิงแล้ว มาเบิ่งหมาเฒ่า หมาเฒ่าขึ้นเทิงแล้ว
เบกกี้
แม่นบิกกี้หมาเฒ่า
เฒ่าแล้วบ่ ยังหนุ่มอยู่แม่นบ่
<laughs> 13 ปี
หมามันเฒ่า บ่หน้าตาเป็นเฒ่าเนาะ เฒ่าเฒ่าหน้าตาของเฒ่า
มันสิโตใหญ่ๆ มันสิมีหนวด มีขน
ว่าบ่ บ่เฒ่าเลยหน้าตามัน
ชัดเล่นว่ามันสิเฒ่า
หน้าตามันบ่เฒ่าเลยเมื่อกี้
แม่พ่อก็บ่ได้เฒ่า
13 ปี 113
มันหนุ่มกว่าเฮาอีกหมา
คนมันหน้าเหี่ยวเบิด
คนมันหน้าเหี่ยว กี้ก็เบิ่งมันคือธรรมดาเมื่อกี้
13 คูณ 7 ได้เท่าไหร่บ่ พอ 13 คูณ 7 ได้เท่าไหร่
บ่รู้แล้ว เพราะว่านักคิดเร็วเด้
<laughs> 13 7 7 1 7 7 2 14 7 3 21 2 ทด 1 1 ทด 2
พอหากับเขากล้องลูก
หือ ถ่ายวิดีโอไป
อืม แม่น
ลงยูทูบไป
อืม แม่น
โอ้ย คักแล้ว
<laughs> นี่ลูกกระเดือกนี่ นึกว่ามีนี่ยังอะ มันลูกกระเดือกอันมันนั่น
พ่อน่ะหยุดแล้วแม่สิเบิ่งคลิปนี่ ยาวแท้
แค่นี้เด้อจ้า
ละล่ะ กดไลค์
เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาถ่ายอีกเด้อจ้า
เออ บ่เป็น แม่ยังว่าบ่เป็น
กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้เบอร์
ให้เด้อจ้า
ให้แน่เด้อจ้า แค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบาย